อ่ะเลี้ยวมาถึงร้านกาแฟแล้ว สั่งน้ำแตงโมนะจ๊ะ กินน้ำแตงโมให้ชื่นใจหลังจากเรากินคิมผับมา แบบอารมณ์ไม่จอยเท่าไหร่ เพราะคนขายหน้าตาไม่รับแขก เออช่างเถอะ อย่าไปนินทาเขาเลย ไหนๆเราก็กินออกมาแล้ว ต้องขอบคุณกันนะ วันหลังเราจะได้ไม่ต้องเข้าอีกไงเออ นี่เราก็มานั่งชิลๆสบายสบาย ได้น้ำแตงโมนะจ๊ะ เติมความหวานให้ชีวิตนิดนึง ชีวิตจะได้สดใส เหลืออีกไม่กี่นาที อีกประมาณยี่สิบนาทีก็ขึ้นรถแล้วล่ะ น้ำแตงโมชื่นใจ สวยเหมือนคนกินเลย ดูดิสีสวยปะ ฮัลโหลฮัลโหลชาวโลกค่ะกินน้ำแตงโม เดี๋ยวได้เวลาขึ้นรถแล้วนะ นี่ ก็เติมน้ำหวานสักนิดนึง <laughs> นี่เข้ากับบรรยากาศร้านไหมชุดสีสวยปะ บรรยากาศร้านเข้าพอดีเลย สีเสื้อ เออ นั่งกินน้ำเพลินๆ ใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ อย่าคิดลบนะเดี๋ยวหน้าบูด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ต้องสนุกสนานเออต้องมีความสุขนะจ๊ะ อืม นั่งกินน้ำผลไม้คนเดียวยังมีความสุขเลยอ่ะ เติมความหวานให้ชีวิตนะจ๊ะเออ อย่าไปกังวลกับชีวิต แล้วก็อย่าไปกลัวสังคมนะ สังคมทุกวันนี้มันวุ่นวาย อืม แล้วก็ไม่ต้องคัดใครออกจาก สังคมเรานะ อยู่เงียบๆเฉยๆพอเราหมดผลประโยชน์เขาจะออกจากชีวิตเราเอง ไม่ต้องไปคัดใครออกเดี๋ยวสังคมก็คัดออกไปเอง คือการเงียบของเราแล้วก็ การที่เราไม่สนใจชีวิตคนอื่นนะเออ ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขอะ เราหมดผลประโยชน์อะ อะไรอะไรมันก็ เปลี่ยนไปเองไม่ต้องไปคิดมาก อยู่สบายสบายอืม กินน้ำหวานสักแก้วโอเคไหม <laughs> นี่คนเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อนไปละไปบ้ายเดินทางก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีชาวโลก ไปแล้วบ๊ายบาย มีความสุขนะจ๊ะ